If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์ เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal TH นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา 1xBet สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 100 ยูโร เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มีการถอนที่รวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น โอเว่นทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังปืนใหญ่ทิ้งห่างแมนซิตี้ 5 คะแนน ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษยังคงเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ แม้ว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลจะนำพวกเขาออกไปเป็น 5 คะแนนในเกมล่าสุดตามรายงานจากเมโทร ลูกทีมของมิเกลอาริต้าบุกไปเก็บ 3 คะแนน เหนือวูล์ฟแฮมป์ตันได้สำเร็จ ในขณะที่แชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้ากับพลาดท่าแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดในบ้านตัวเองไป 2-1 ทำให้ตอนนี้เดอะกันเนอร์ฉีกหนีห่างออกไปเป็น 5 คะแนนแล้ว โอเว่นได้กล่าวถึงเรื่องนี้ แม้ความพ่ายแพ้ของแมนซิตี้จะทำให้ปืนใหญ่ มีหวังที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ก็ตาม แต่เขาก็ยังคงเชื่อว่าตัวเต็งที่จะชูถ้วยพรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นเด็กๆของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าอยู่ดี พวกเขายังคงรั้งตำแหน่งหัวตารางอยู่ในเวลานี้ หลายคนต่างคิดว่าอาร์เซนอลได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาคือผู้ท้าชิงที่แท้จริง ซึ่งผมก็คิดเช่นนั้น พวกเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมทั้งยังมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในซีซั่นนี้ด้วย แต่ผมก็ยังคงคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ดีที่สุด ผมยังคิดว่าพวกเขาคือตัวเต็งที่จะเป็นแชมป์อยู่ดี แต่ความพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดนั้น มันทำให้บางทีมคิดว่าพวกเขาอาจจะมีสิทธิ์เหมือนกัน แฟนบอลอาร์เซนอลตัวยงในแคมป์ทีมชาตินอร์เวย์ลีโอ ออสติกาดกองหลังนอร์เวย์วัย 22 ปีของนาโปลี แสดงอาการดีใจสุดขีด หลังจากพบกับมาร์ตินโอเดการ์ดที่เข้ามารายงานตัวแคมป์ทีมชาตินอร์เวย์เพราะมีการแสดงความยินดีที่ปืนใหญ่รั้งอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในขณะนี้ ปืนแจมแย่งหอกสิงห์หนุ่ม ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าเขาทราบถึงข่าวลือที่เชื่อมโยงระหว่างมาคัส ตูรามกองหน้าของบรูเซียมุนเช่นกัดบักกับปืนใหญ่ ผมไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับตูรามในเวลานี้ สิ่งที่ชัดเจนคือเขากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในซัมเมอร์หน้า ดังนั้นผมคิดว่าเขาจะต้องประเมินทางเลือกที่ตัวเองมี ผมคิดว่าจะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับตัวของตูราม เขาเป็นนักเตะที่ดี อายุเพียง 25 ปี และสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว สำหรับตูรามกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับกัดบักในซีซั่นนี้ กับผลงาน 10 ประตูจาก 15 เกมในบุนเดสลีกาและล่าสุดเขาถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ ฟาบริซิโอ โรมาโนเชื่อว่าสโมสรปืนใหญ่จะเป็นจุดหมายปลายทางที่ลงตัวสำหรับมิคไฮลอมูดิก ปีกเนื้อหอมของสโมสรชัคตาโดเนต เขาบอกว่า แน่นอนว่าปืนใหญ่ยังคงให้ความสนใจตัวนักเตะ และยังมีการติดต่อกันอยู่ ปืนใหญ่ชอบเขามาก ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับมูดิกพรีเมียร์ลีกโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยาน ทีมเต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อย และผู้จัดการทีมและบอร์ดบริหารที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นไปให้ชักต้า ดังนั้นรอดูสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ไซมอนคอลิน นักข่าวสายอาร์เซนอลจากลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดพูดถึงแผนเสริมทัพของปืนใหญ่ เขาบอกว่าสโมสรต้องการหนุนหลังอาร์เตต้าที่บอกมาตลอดว่าทีมยังขาดแคลนในบางตำแหน่ง และผู้เล่นริมเส้นเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขา โดยมีมิคไฮลอมูดิก และฟาคุนโดตอเรสเป็นเป้าหมายทั้งคู่ ในระยะยาวปืนใหญ่ยังต้องการเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้าย และกองกลางอีกคน แต่ในตอนนี้มีการหารือว่าพวกเขาควรจะเร่งแผนเหล่านั้นให้เร็วขึ้นเพื่อเสริมแกร่งทีม แต่ตำแหน่งปีกคือความสำคัญสูงสุด และพวกเขาต้องการให้บูคาโยซาก้าและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มีการแข่งขันมากขึ้น แม้ว่าเอมิลสมิธโรจะหายเจ็บกลับมาหลังจากฟุตบอลโลก แต่ปืนใหญ่ต้องการเติมอาวุธที่มากกว่านี้ เอเย่นต์ส่วนตัวของฟาคุนโดตอเรสปีกทีมชาติอุรุกวัยของสโมสรออร์แลนโดซิตี้ได้ลงสตอรี่ในไอจีของตัวเองว่าเขาได้เดินทางมาที่ลอนดอน ท่ามกลางกระแสข่าวที่เชื่อมโยงกับสโมสรอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผย ว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้ยูริติเลมองห้องเครื่องตัวเก่งออกไปจากทีมในเดือนมกราคมนี้ แม้ว่านักเตะเหลือสัญญากับทีมแค่ 6 เดือน เขากล่าวว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังคิดที่จะทำและไม่ใช่สิ่งที่สโมสรบอกว่าเราต้องทำ เราไม่ต้องการปล่อยผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราออกไปอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงไม่มีคำใบ้หรือบ่งชี้ว่าเราต้องการหาเงิน และปล่อยเขาออกไป นอกจากนี้ทางโรเจอร์บอกว่าทางติเลมองไม่ได้รับผลกระทบกับข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขา เขาเสริมว่าเขาไม่ได้ปล่อยให้มีผลกระทบกับตัวเอง เขามีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ในสนามเขาเข้าใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเกม และนั่นคือทั้งหมดที่เขาจะทำ เขาพยายามเล่นให้ดีที่สุด และฟอร์มที่ผ่านมาของเขามันยอดเยี่ยม ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา 1xBet สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 100 ยูโร เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มีการถอนที่รวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง ไมเคิล ดอสัน อดีตปราการหลังของท็อตแนมฮอสเปอร์ เชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ก่อนที่ปืนใหญ่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวยูริติลมองมาร่วมทีม เขากล่าวผ่านสกายสปอร์ต ใช่ เขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสำหรับปืนใหญ่ พวกเขามองดูเขามาอย่างยาวนานมากๆ เขากำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์ ดังนั้นผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะรอจนกระทั่งถึงซัมเมอร์หรือไม่ นั่นคงเป็นเพียงแค่คำถามเดียว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ที่ตีละมองจะย้ายมาอยู่กับปืนใหญ่ แกรมไบลี่นักข่าวจาก 90 มิล บอกว่าปืนใหญ่จะสนับสนุนมิเกลอาร์เตต้าในเดือนมกราคม แหล่งข่าวยืนยันว่าจะเป็นแบบนั้นด้วยเหตุผลหลายอย่างที่บ่งบอกว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ลีก และพวกเขาคิดว่ามันไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ปืนใหญ่ต้องการที่จะเพิ่มกองกลางอีก2คน และผู้เล่นริมเส้นอีกคน อลันสมิธอดีตกองหน้าของปืนใหญ่บอกว่ามิเกลอาร์เตต้าทราบดีว่าเขาจำเป็นต้องเสริมทัพในช่วงตลาดเปิดรอบ 2 เดือนมกราคม เขากล่าวว่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความลับที่ปืนใหญ่จำเป็นต้องเสริมแกร่ง บางครั้งมันก็ยังดูขาดแคลนคุณภาพบางอย่างในทีม มิเกลอาร์เตต้าก็ยอมรับเรื่องนั้น และผมแน่ใจว่าเขาต้องการเสริมทัพเพิ่มในเดือนมกราคมนี้ ฝ่ายคัดสรรนักเตะกำลังวางแผนเรื่องการเงิน และสิ่งที่พวกเขาจะทำล่วงหน้าในเดือนมกราคม และซัมเมอร์หน้า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าสนใจ ที่ดูว่าพวกเขาสามารถเสริมทัพในเดือนมกราคมได้หรือไม่ แซมดีน นักข่าวจากเดลี่เทเลกราฟวิเคราะห์ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ปืนใหญ่บินสูงในซีซั่นนี้ เนื่องจากประสิทธิภาพในการทำประตูของผู้เล่นในแดนกลาง ที่ยิงไปแล้ว 12 ประตูจาก 14 เกมแรกของซีซั่นนี้ ขณะที่เทียบกับซีซั่น 2021-2022 กองกลางของพวกเขาทำได้ 10 ประตูจาก 38 เกม และในซีซั่น 2020-2021 กองกลางของพวกเขายิงได้แค่ 3 ประตูจาก 38 เกมเท่านั้น มาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางกัปตันทีมของปืนใหญ่ ยิงไปแล้ว 6 ประตูจากการลงเล่น 13 เกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ นับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีม และอีกแค่ประตูเดียวเขาก็จะยิงเท่ากับตลอดทั้งซีซั่นที่แล้ว นอกจากนี้พวกเขายังเป็นทีมที่ได้ประตูจากกองกลางมากที่สุดในลีก เท่ากับไบรตัน โอเดการ์ด 6 ประตู ชาก้า 3 ประตู ปาเต 2 ประตู และวิเอร่า 1 ประตู สกายสปอร์ตวิเคราะห์ปืนใหญ่เกี่ยวกับขุมกำลังของพวกเขากับการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเขามองว่ามี 2 ตำแหน่งที่ปืนใหญ่ควรจะต้องเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ นั่นคือกองกลางตัวรับและปีกขวา นอกจากนี้ยังมีอีก 3 ตำแหน่งที่เป็นจุดที่น่ากังวล หากผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บ นั่นคือตำแหน่งกองหน้า เซนเตอร์แบ็ก และผู้รักษาประตู ส่วนตำแหน่งที่ปืนใหญ่ดูจะมีขุมกำลังที่ดูดีที่สุดนั่นคือฟูลแบ็ก เนื่องจากคุณภาพตัวจริงและตัวสำรองไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ซึ่งทาง Sky Sport มองว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องลงในตลาดเดือนมกราคมนี้ ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะยืนระยะในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก เนื่องจากขุมกำลังของแมนซิตี้เหนือกว่าทางอาร์เซนอล ในยามที่ผู้เล่นตัวหลักมีปัญหาบาดเจ็บ ทางซิตี้จะไม่กระเทือนหนักเมื่อเทียบกับปืนใหญ่ ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีคิวอุ่นเครื่องช่วงเบรกฟุตบอลโลก 4 เกม โดยพวกเขาจะมีเกมเตะอุ่นเครื่องแบบปิดกับสโมสรวัตฟอร์ดในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ก่อนที่จะเดินทางไปเข้าแคมป์ที่ดูไบในวันที่ 4 ธันวาคม ดังนั้นสรุปแผนช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกของปืนใหญ่ 13-23 พฤศจิกายน นักเตะที่ไม่ได้มีภารกิจฟุตบอลโลก และไม่มีลงเล่นเกมฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติ จะได้พักร้อน 10 วัน 28 พฤศจิกายน อุ่นเครื่องกับวัตฟอร์ด สนามลอนดอนโคนี่ 4 ธันวาคม ออกเดินทางไปที่ดูไบเพื่อตั้งแคมป์ 8 ธันวาคม อุ่นเครื่องกับโอลิมปิกลียง ออมักตุมสเตเดียม 13 ธันวาคม อุ่นเครื่องกับเอซีมิลาน ออมักตุมสเตเดียม 14 ธันวาคม เดินทางกลับลอนดอน 17 ธันวาคม อุ่นเครื่องกับบาร์ซ่า สนามเอมิเรตสเตเดียม 26 ธันวาคม กลับมาแข่งพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ผลการจับฉลากประกบคู่ปาป้าจอห์นโทฟี่รอบ 32 ทีมสุดท้าย อาร์เซนอลU21 จะต้องไปเยือนสโมสรสตีฟเนสทีมในระดับลีกทูในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา 1xBet สมัครตอนนี้รับโบนัสสูงสุดถึง 100 ยูโร เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้มีการถอนที่รวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง